โอ้โดน
โลกว่า 999 โอ้โห 99 ครับ
สวัสดีครับพบกับนาเว็บอีกแล้วครับกับเชียงราย Fishing Channel on Tour นะครับวันนี้นาเว็บอยู่ที่บ่อนาตาปีนะเป็นบ่อเหมานะครับวันนี้
เงียบเลยครับ ออกก่อน 9โมงไม่เสียครับ
เหมา
ออกเลยออกเลย
450 มีรางวัลด้วยนะครับ
ทุ่นไม่ขยับเลย
วันนี้นะครับ ก็ ตกได้2คันเบ็ดนะครับ
ทยอยออก
ก็มีนา หลายๆที่มานะครับไม่ว่าจะสายแม่จันนะครับ สาย ทางเวียงป่าเป้านะครับ แม่สวยนะครับก็หลากหลายนะครับเป็นกลุ่มนักตกปลามาพบกันวันนี้นะครับ ก็มาติดตามผลงานดูนะครับวันนี้นะเว็บจะมีงานมาฝากนะหรือเปล่านะครับเหยื่อของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ มี43นะบ่อเหมาแล้วก็มี รถตับนะครับ แล้วก็ รถกุ้งนะครับเผากุ้งนะครับ วันนี้ก็มีปลาหลากหลายนะครับเป็นบ่อปลารวมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแก้เกมมาหน้างานกันนะครับช่วงเช้านะเว็บจะเล่นระยะสั้นก่อนนะ ระยะสั้นนะครับ ก็ลองเก็บพื้นก่อนนะ กองพื้นก่อนนะวันนี้เล่นการตกแบบไม้ตายก่อนนะ เว็บจะเล่นไม้ตายเบานะครับ ไม้ตายเบานะครับก็เก็บปลาพื้นก่อนนะครับเป็นพวก ปลานิลนะครับปลานิลนะครับนะครับ ก็ลองไล่พื้นกองพื้นก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราแวงขึ้นมาเราก็มาไล่เอานะฮะไล่จีนหรือไล่ balance นะฮะ balance แตะยกเหยื่อเอานะครับโอเคลองมาลองดูนะครับวันนี้ นะครับ แก้เกมกันนะ ตอนนี้ก็รอเวลานะครับก็เหลืออีกประมาณ5นาทีนะครับ ก็จะเริ่มนะครับ นักกีฬาก็ ใกล้พร้อมแล้วนะครับตอนนี้นักตกปลาจำนวน25สายเบ็ดนะ25สายเบ็ด นะครับ นี้ฝนก็ตกมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เช้ามืดนะครับ ประมาณตี 3ตี 4เต็มลอยเดี๋ยวไล่เก็บอีกทีนะครับมีพวกประเภทปลา เล่งนะครับปลาตะเพียนนะครับยี่สกนะครับเกมลอยเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงครับ นะครับ
ครับน้าเว็บก็ใช้คันระยะ2 เมตร 7นะฮะตกแบบไม้ตายเบานะครับ ให้เหยื่อกองพื้นเยอะๆนะครับ เราจะเก็บงานปลานิลก่อนนะครับ ก็ขอบตลิ่งก็สูงอยู่นะครับระดับน้ำใช้ได้นะครับประมาณเมตร 20นะครับ สำหรับงานเกมลอยเราจะ ไปเล่นกันช่วง ถ้า งานพื้นเงียบนะครับเราก็ขึ้นมาลอยข้างบนดูนะครับ เพราะหมายนี้เคยใช้เกมงานลอยแล้วได้ผลนะครับ ก็ปลาชนิดปลายี่สก ปลากระโห้นะปลาตะเพียนนะครับ มีฝูงเยอะอยู่นะครับ งานพื้นก็ยังช้าอยู่นะครับ เว็บสังเกตว่าเห็นมีปลาลอยฝูงอยู่นะครับก็เลย ใช้คันระยะ 54 นะครับ มาตีเกมลอยดูนะครับเผื่อ จะได้เก็บปลาเกมลอยได้นะครับอาจจะเป็นปลานิลก็ได้เพราะ หมายนี้เขาเลี้ยง เป็นอาหารเม็ดลอยนะครับ ก็ลองดูฮะ ช่วงเช้านะครับทั้งลอยทั้งพื้นนะครับสองอย่างเลยเพราะเขาให้ตก ได้2คันเบ็ดนะครับผม
โอ้โหโดนแล้วงานสวยแล้วงานสวยแล้วอ้าวตาเข้าแล้ว ตามเลย บ่เกิน5 โลได้อยู่ <laughs> ไหนวะเพื่อน วิ่งเข้าได้เกินนะครับ เอาเพื่อนออกแล้ว
ตอนนี้งานเกมพื้นนะครับปลาเริ่มเข้าฝูงแล้วนะครับก็ตัวเรื่อยๆนะครับ
อ่ะ เดิน โบโบ <laughs>
งานลอยช่วงเช้านะครับปลาไม่โฉบเหยื่อเลยนะครับ ก็จะปรับเป็นงาน คันระยะยาวแล้วก็ตกพื้นทั้งสองคันนะครับตอนนี้คันยาวก็ตกพื้นกันนะครับ ลองดูครับ
เอียงเลย เอียงเลย มีตัวไหมแบบนี้โอ้โหนี่เดินเบาๆเลยครับ โอ้ย ไม่รอดครับ มาแล้วทับทิมมาแล้ว ปากบนนะนะต้นนะ เหยื่อนิดหน่อย
เรียบร้อยแล้ว
ไปครับโดนแล้วยี่สกนะ ใส่ลาบใส่ลาบ
สวยๆครับ สวย ร้อย
เรียบร้อย ลาบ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  โอ้โห เนี่ยไส้พอนั่นกันนี่
ใส่บอลหลวงเนี่ยอันนี้ใจก็กล้าใช่ไหม
โอ้นี่ก็นั่นนะเพื่อน บิ๊กบิ๊ก ใหญ่เลย
เสียงลั่นอีกแล้ว
เสียงลั่น ช่วงบ่ายก็นะครับกินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่กินช้าหน่อยนะ ก็ไล่เก็บบนบ้างล่างบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวนะอามาเปลี่ยนมือแป๊บนึงนะครับ เว็บพักก่อนนะครับทานข้าวนะครับ น้ำทักทายหน่อย
ดีครับ
อาสดใสนะหัวหน้าสวนนะจะได้กี่แต้มนะ เปล่าหรือเปล่า พักแป๊บนึงนะครับ โอเคครับฝากติดตามช่วงบ่ายนะฮะแล้วก็เย็นๆเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันอีกทีนะฮะ เดินแล้วนะครับ สวายแว้นครับ โอเคครับโอ้โหเยี่ยมเลยนะแอม โอเคขอบคุณครับ
ช่วงบ่ายนะเว็บก็มาเล่น การตกลอยคันระยะยาวก็มาได้แต้มกระโห้เพิ่มขึ้นอีก1แต้มนะครับประมาณ3โล
โอ้โหใหญ่อยู่ครับ ไม่ได้นะ เอา เอฟทำได้
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
สุดท้ายลอยจนสำเร็จครับ
โลกว่า
เต็มปากได้เนาะมาเลยนี่นะ
โลสามพอแล้ว
โอ้โหช่างก่อนไปช่างก่อน ครับเดี๋ยวไปช่างครับ รถกล้องมันวันนี้นะครับมีรางวัลนะครับไปลุ้นดูนะครับ ผู้นำตอนนี้ประมาณ9 กว่านะ โอเคลุ้นดูตอนนี้ พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจะถึงไหม9เท่าไหร่เมื่อกี้นำ
ไปได้กันเนี่ย
93 94
94ครับ
อ่ะ
ครับ
ลองดู
ช่างครับผม โลป่าย โอ้โหนี่ใครจะได้ไหม
9
9 9 ครับผมโอ้โห 99 ครับตะเพียน
9 โอ้โหทำได้ครับ 0.99 ครับ
ครับ
โชว์ปลาครับโชว์ปลาครับ
โอ้โห 99
โชว์ปลานะครับโชว์ปลานะครับ
อ้าวยัง นี่นะครับ
ตะเพียนโดนถีบแล้วนะครับผม
ก็ตอนนี้ก็เข้ามาช่วงเย็นแล้วนะครับก็เกือบบ่าย 4 โมงแล้วนะครับ ก็ให้น้องๆก็ตกไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มีช่องนะครับมีช่องติดนะ เป็นปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนใหญ่นะครับ
โอ้ยโอกาสชื่อเช่นละ
ขึ้นมาเกือบ
ลอง
ประมาณ20 นาทีสุดท้ายนะครับขึ้นมานะครับ
ลอง
พยายามประมาณโอ้โหตั้งแต่ช่วงบ่ายมาครับ ก็ทำได้สำเร็จนะครับ มีรางวัลนะครับติดมือ นะครับ ผลงานรวมนะครับวันนี้นะครับก็ มีกระโห้นะ1 แต้มนะครับและยี่สกนะครับ เทียนนะครับปลานิลก็ ประมาณ 10 แต้มนะครับก็ถือว่าวันนี้ทำได้สำเร็จนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับในเว็บด้วยนะครับมีที่ดีเดี๋ยวแชร์ในช่องนะครับยังไงก็ ไปกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เย็นแล้วนะครับนาเว็บก็ขอลาไปเพียงเท่านี้กันนะครับพบกันหมายหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอันนี้ใช่สูตรไหนครับต้น
ขาวตับครับ
รสสูตรหนึ่งข้าวตับนะครับ
มีไว้ไม่มีผิดหวังครับ อันนี้ทีมงานนี่มาทุกรอบได้ทุกรอบอ่ะ
ครับสุดยอดครับรอบก่อนได้2 ช่องนะต้นนะครับสุดยอดครับก็ ปลาตะเพียนใหญ่นะวันนี้ใช้สูตร3นะครับหมอสูตร3นะครับกินชิปนะครับ ก็ได้รางวัล1 ช่องนะครับ โอเคครับ
ครับผม